เอาละครับ พอวันนี้ไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปเนี่ย ผลประกอบการ 50 กว่าลูก ในนี้สักประมาณ 2 กิโลนิดๆ แต่มาดูไซส์ใหญ่ดีกว่า นี่ เนี่ย แดงๆ ทั้งนั้นเลย ไซส์ 2-3 ขีดนะ แล้วก็แบบนี้ ตัวที่มีหน้ามีตากว่าเพื่อนวันนี้ก็เนี่ย ได้ตัวนี้มา 6-7 ขีดเหมือนกัน ตัวใหญ่เลยตัวนี้ กับนี่วิธีดูปูไข่นะ ให้ดูสปริงมันตรงนี้ก่อน มันจะดำแล้วก็กลมนะ แล้วจะเห็นเส้นตรงนี้เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นขอบให้เห็นเลย เป็นเส้นตรงให้เห็น บวกกับดูข้างหลังมันตรงนี้ มันจะมีสีของมันอยู่ เห็นไหม มันจะเข้มๆ หน่อย กับเดี๋ยวเอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้จะดูง่ายกว่า เนี่ย เห็นไหม ดูหมดแล้ว เอ้ย ปูขาวนะ แต่จริงๆ เนี่ย ดูสีตรงนี้ บางคนไปเปิดตรงนี้ ปูมันเจ็บนะ แป๊บเดียวตายได้เลย ให้ดูนี่ เห็นหลังมันนะ เนี่ย มีความแดงอยู่ แดงเลย เห็นไหม แบบนี้ก็คือไข่เต็มกระดองแน่นอน แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งตัวนี้ ตัวนี้ก็ดูง่ายเลย เห็นไหม สังเกตอันดับแรกเลย หงายขึ้นมาก็จะมีตรงนี้ก่อน ตรงนี้ เส้นตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ เห็นไหม หลังแดงแป๊ดเลย โอเคครับ คลิปนี้ก็มีไว้ประมาณนี้นะ เดี๋ยวผมเชื่อว่าถ้าเอาโทรศัพท์ไปอีก ก็เหมือนเดิมอีก ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับชมรับฟังครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ